พะแนงหมูสูตรไม่เกรงใจเจ้าภาพ คือเน้นความอร่อยเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำพะแนงหมูค่ะพะแนงหมูแบบบ้านๆนะคะ เป็นสูตรของบ้านๆเลยค่ะ แบบข้นๆแบบที่ตามงานบวชงานแต่งเนี่ยค่ะ ที่เขาแกงกันหม้อเริ่มเริ่มหม้อใหญ่ๆเลยอะค่ะ นี่รับรองค่ะสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเข้มข้น เข้มข้นจริงๆค่ะ แล้วก็อร่อยถึงใจมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ วัตถุดิบที่การใช้นะคะ วันนี้นะคะ การจะใช้เนื้อหมูค่ะ อ่า แนะนำเพื่อนๆเลย การเห็นคนที่เขาจะซื้อหมูไปทำพะแนง เขาจะชอบเนื้อสันใน แต่ของการจะไม่ใช้สันใน การจะใช้เป็นสันคอแดงนะคะ สันคอแดง คุณสมบัติของเขาคือ จะมีความนุ่มค่ะ แล้วก็จะมีมันแทรกแบบนี้นะคะ นี่เลย แบบนี้เลยค่ะ ที่การชอบ มีมันแทรกนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ หรือเพื่อนๆคนไหนถ้าไม่ชอบแบบมันติดแบบนี้นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นเนื้อสันในนะคะ เนื้อเขาจะมีความนุ่ม มีความนิ่มค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ การใช้กะทิสดเลยนะคะ ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ พริกแกงค่ะ เป็นพริกแกงพะแนงนะคะ ในส่วนของพริกแกงพะแนงนี่ก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดผสมกับพริกแกงมัสมั่นจะออกมาเป็นพริกแกงพะแนง หลายคนเคยถามการมาในคอมเมนต์นะถามว่าระหว่างพริกแกงพะแนงกับพริกแกงมัสมั่นแตกต่างกันอย่างไร เนี่ยค่ะ ข้อแตกต่างพริกแกงมัสมั่นกับพริกแกงพะแนงอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยพอเวลาไปตลาดอะค่ะ สะดวกสบายค่ะ สมัยนี้ไม่ต้องมานั่งทำเอง บอกว่าจะซื้อพริกแกงพะแนง เดี๋ยวพ่อค้าเขาจะจัดการมิกรวมมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ เราก็แค่เอามาเทแล้วก็แกงได้แล้วค่ะอ่าแล้วก็มีใบมะกรูดฉีกนะคะ นี่ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะมาลงมือทำกันเลยนะคะ โดยการจะใส่ตัวหางกะทิลงไปก่อนนะคะ เทคนิควิธีการทำให้หมูเปื่อยนุ่มเร็วนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการเคี่ยวนาน การจะใช้ตัวหางกะทินะคะ มารวนหมูก่อนค่ะ นี่แหละค่ะ เขาจะเพิ่มความนุ่มให้กับหมูด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้หมูเปื่อยนุ่มเร็วด้วยค่ะ รอกะทิเดือดนะคะ อันนี้เป็นหางกะทิ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนใส่หมูลงไปเลยค่ะ การนะเมื่อก่อนอ่ะ ตอนการอยู่บ้านอ่ะ ตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ด้วยความที่เราเป็นเด็กๆไง ใครมีงานบุญงานบวชเนาะ งานแต่งอะไรเงี้ย งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ย เมนูหนึ่งในเมนูที่จะต้องทำเลี้ยงคนอ่ะ ก็คือเนี่ยแหละพะแนงหมู ในการก็ได้สูตรนี้มาจากในงานนั่นแหละ ก็จะมีป้าอยู่คนหนึ่งเขาจะแกงเขาจะเป็นแม่ครัวแล้วเขาก็จะแกงแกงพะแนงหมูเนี่ยการก็เห็นวัตถุดิบเห็นขั้นตอนการทำของเขาไงแล้วเขาก็ถ่ายทอดวิชาความรู้นั้นนะให้การมาการก็ได้สูตรนี้มาก็เข้มข้นอร่อยเหมือนกินตามงานเลยค่ะใช่เลยค่ะแบบนี้ เนาะอย่างสมัยก่อนอะเวลา บ้านใครมีงานบวชงานแต่งเนี่ยเขาจะล้มหมูอะเป็นตัวตัวเลยนะโอ้ <laughs> คือแน่นอนล่ะก็คือกินกันเต็มที่ทำกันเต็มที่ใส่กันแบบไม่ยั้งไม่หวงของไม่เกรงใจเจ้าภาพเลยอะ <laughs> นี่เลยค่ะ พะแนงหมูสูตรไม่เกรงใจเจ้าภาพคือเน้นความอร่อยเลยค่ะ กระทงกะทิมีเท่าไหร่เนาะคั้นกันแบบว่าซอยตุ๊บหล่นจากต้นมะพร้าวถึงก็มานั่งขูดปอกกันแล้วก็มานั่งคั้นนั่งสนุกนะกันว่าเมื่อก่อน <laughs> ช่วยงานเหมือนกับเอาแรงกันนะคะเนี่ยการทำในปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ยเสร็จแล้วการทำเสร็จปุ๊บการก็ตักแจกข้างบ้านเลยค่ะ เนี่ยวิธีนี้ค่ะเขาจะเอามารวมกับกะทิก่อนไอตัวกะทิอ่ะเขามีคุณสมบัติอ่ะทำให้หมูอ่ะแทรกเข้าไปเหมือนกับทำหมูปิ้งหมูย่างเงี้ยถ้าเกิดใส่กะทิเข้าไปอ่ะเขาก็จะเพิ่มความหอมความนุ่มนี่เลยค่ะหลักการเดียวกันการก็จะใช้กะทิช่วยให้หมูอ่ะเขามีความเข้มข้นมีรสชาติแล้วก็มีความนุ่ม มีความชุ่ม ช่วงนี้หมูราคาแพงเนาะ <laughs> ถึงหมูจะมีราคาแพงยังไงอ่ะคนก็ต้องกินอ่ะกันว่าเนาะ การจะรวนหมูให้หมูสุกในระดับหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวการจะตักหมูออกนะคะ หางกะทิการอาจจะเยอะไปแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวการก็ต้องใช้ในส่วนนี้เหมือนกันค่ะ อ่าประมาณนี้นะคะหมูของการสุกประมาณนี้นะเดี๋ยวการเอาเทตักขึ้นก่อนนะคะ เอาหมูออกเสร็จแล้วนะคะการจะใช้ตัวส่วนหัวของกะทินะคะใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ตัวพริกแกงลงไปค่ะการจะทำการผัดพริกแกงก่อนนะคะให้มีความหอมค่ะ เวลาเขาทำตามงานเนาะเขาจะใช้กระทะแบบโบใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกกระทะใบบัวเขาจะแกงแบบ หม้อใหญ่ๆแบบนั้นเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีพะแนงหมูแล้วเขาก็ต้องทำตลอดเลยนะถ้าเป็นงานพวกงานบุญเงี้ยค่ะก็น้ำพริกน้ำพริกน้ำยาขนมจีนนะคะถ้าตามบ้านการนะ <laughs> ตามงานแถวบ้านการก็จะทำแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะผัดให้กะทิแตกมันนะคะขึ้นสีขึ้นเงาแบบนี้ค่ะให้หอมเลยนะคะ ค่ะผัดให้กะทิมีลักษณะแบบนี้นะมีสีแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ใส่เลยค่ะหมูนะคะที่ว่าเรารวนพักไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วการก็จะทำการเคี่ยวหมูไปแบบนี้นะคะ โดยที่การยังไม่ปรุงรสชาตินะคะ เคี่ยวไปเลยค่ะ ตอนนี้นะอยากให้เพื่อนๆนะอยู่หน้าเตาเหมือนกันจังเลยอะ่ะ กลิ่นของอ่าตัวพริกแกงพะแนงอะค่ะ เขาลอยขึ้นมาหอมมากเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลางค่อยๆเคี่ยวเข้าไปนะคะ เคี่ยวให้ตัวน้ำอะค่ะ ที่เจิ่งๆอยู่ตอนนี้นะคะ งวดลงแล้วก็ตัวหมูอะค่ะเขามีความนุ่มขึ้นนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่าของการอะคือใช้หมูอะรวนกะทิแล้วอะค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะการก็เคี่ยวหมูได้มาสักประมาณห้านาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันค่ะ อย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะ พะแนงอ่ะเขาจะมีรสชาติออกหวานค่ะ แต่การจะไม่ให้หวานมากนะคะ อ่า การจะใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ สักประมาณนี้ค่ะ หนึ่งก้อน ก้อนไม่ใหญ่มากนะ รสชาติอ่ะเขาจะออกหวานหวานเค็ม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 หวานหวานนะคะ เดี๋ยวกันจะใส่ให้รู้นะว่าการปรุงอะไรลงไปบ้างนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปปุ๊บกันก็จะใส่น้ำปลานะคะ จะปรุงรสแค่น้ำตาลกับน้ำปลา หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นผงปรุงรสเพิ่มความกลมกล่อมความนัวก็ได้นะคะ นี่ก็ใส่น้ำปลาไปแล้วก็ลองชิมดูนะคะ สามารถเติมเกลือนะคะ ได้ เพิ่มความเข้มข้นค่ะ ปรับแต่งรสชาติด้วยน้ำตาลทรายได้นะคะ ปรับรสชาติให้ได้ตามใจเราเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเคี่ยวต่อไปค่ะ นี่หมูของการเริ่มนุ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะ การจะใช้เวลาเคี่ยวต่อไปค่ะ สักประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ รอจนกว่าตัวหมูมีความเปื่อยนุ่ม แล้วก็ตัวน้ำอะเขาจะงวดขึ้นมานะคะ นี่นะคะ การก็เคี่ยวมาจนพะแนงของการนะคะ มีความนุ่มมากแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่จะมีความนุ่มแล้วก็ตัวน้ำนะคะ เขาก็จะแห้งงวดลงไปแล้วก็กลายเป็นแตกมันแบบนี้นะคะกะทินะคะ เสร็จแล้วก็จะเพิ่มความหอมด้วยตัวนี้ค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ปริมาณแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ นี่แหละ เมนูเนี้ยพอเวลาวันพระเนาะไปวัดอย่างเงี้ยทำกับข้าวไปวัดไปทำบุญเงี้ยการชอบทำไป แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่การชอบทำน้ำพริกกะปิ เอาค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะทำกันง่ายๆนะคะพะแนงหมูหอมเข้มข้นถึงใจมากมายเลยค่ะ รสชาติอย่างที่การบอกนะคะ สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการเราเลยเนาะเพราะว่าเราทำกินเองเนี่ยค่ะ สูตรนี้ค่ะ รับรองเลยค่ะ มีความเข้มข้น มีความเข้มข้นมากๆ แล้วก็ตัวหมูอะค่ะ เขาก็จะมีความนุ่ม แล้วก็ใช้เวลาในการเคี่ยวไม่นานด้วยค่ะ ของการรวมๆนะคะ สักประมาณ ยี่สิบ นาทีไม่เกินค่ะ หมูก็เขาก็จะมีความนุ่มค่ะ แล้วก็เด็ดมากๆเลย ถ้าเพื่อนเอาไปกินกับอะไรนะ ไข่ต้มยางมะตูมอ่ะอืม แล้วกินคู่กับผักสดๆอ่ะ เด็ดมากเลยค่ะ หรือไม่ก็เอาไปกินกับขนมจีนก็เข้ากันมากเลยค่ะ นี่นะคะลองทำตามกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะพะแนงหมูนะคะ สูตรเข้มข้นค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ